สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ ในขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนายเพิ่มศักดิ์สิงห์สมบุญประธานกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทอ่างทองธุรกิจจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสนับสนุนการพัฒนาศูนย์มะเร็งแบบบูรณาการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย นางสิริพันธ์สันธนพันธ์รองประธานคณะกรรมการอักษรศาสตร์บัณฑิตรุ่น สี่สิบเอ็ด คนที่หนึ่ง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำคณะกรรมการอักษรศาสตร์บัณฑิตรุ่น สี่สิบเอ็ด จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จัดงานแสดงโขนการกุศลคณะนายพิเชษฐ์สมทบทุนมูลนิธิมหาจักรีสิรินธรเพื่อคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและกองทุนอักษรศาสตร์จุฬาหนึ่งร้อยปีในกองทุนบรมราชกุมารีของคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในโอกาสนี้รองศาสตราจารย์สุรเดชโชติอุดมพันธ์คณบดีคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเงินดังกล่าว ศาสตราจารย์นายแพทย์จรัสสุวรรณเวลานายกสภามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นำคณะผู้บริหารและบุคลากรของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศึกษาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการประถมศึกษาพร้อมกรุยวิทยาฐานะ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานสัมภาษณ์และทรงบันทึกแถบวิดีทัศน์เพื่อออกอากาศในรายการพิเศษเนื่องในวันมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาแปดนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่พระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลและรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงนันทกรทองแตงรองคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษและองค์กรสัมพันธ์เฝ้ากราบทูลสัมภาษณ์และบันทึกแถบวิดีทัศน์เพื่อออกอากาศในรายการพิเศษเนื่องในวันมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนำรายได้ช่วยเหลือผู้ป่วยด้อยโอกาสของโรงพยาบาลศิริราช ในการนี้ได้พระราชทานสัมภาษณ์ประเด็นคุณภาพชีวิตผู้พิการในประเทศไทยตลอดจนพระราชทานคำแนะนำการดูแลใจและกายแก่ประชาชนที่ในครอบครัวมีผู้พิการหรือทุพพลภาพ ซึ่งรายการพิเศษเนื่องในวันมหิดลปีนี้มีประเด็นหลักคือกายอุปกรณ์เพื่อผู้มีความบกพร่องทางการเคลื่อนไหวให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีสามารถดำเนินชีวิตใกล้เคียงคนปกติและมีความสุข เนื่องจากสถานการณ์ของผู้พิการในแต่ละปียังคงมีความน่าเป็นห่วงมีมากกว่า สอง ล้านคนแบ่งเป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวมากถึงร้อยละห้าสิบหรือประมาณ หนึ่ง ล้านคนที่ต้องรอคอยการเข้าถึงกายอุปกรณ์ที่เหมาะสมขณะที่ทุกวันนี้โรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธรมีกำลังการผลิตอุปกรณ์เพียง สี่พัน ชิ้นต่อปีซึ่งการมอบโอกาสให้ผู้พิการได้เข้าถึงกายอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับร่างกายนั้นเหมือนการมอบชีวิตใหม่มอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้อยู่ในสังคมได้เช่นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ทั้งนี้วันมหิดลเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนของทุกปี โดยตลอดพระชนชีพทรงทุ่มเทพระวรกายพระสติปัญญาและพระราชทานพระราชทรัพย์ในการวางรากฐานพัฒนาการแพทย์และการสาธารณสุขไทยให้เจริญก้าวหน้า เพื่อให้ประสบนิกรไทยได้รับการรักษาอย่างทั่วถึงโดยไม่เลือกฐานะยากดีมีจน ทรงอุทิศพระองค์เป็นแบบอย่างการให้อย่างแท้จริงซึ่งคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเป็นประจำทุกปีและได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเป็นประธานจัดงานหารายได้เนื่องในวันมหิดลเสมอมา สำหรับรายการพิเศษเนื่องในวันมหิดลประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก จะออกอากาศในวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายนนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก และรับชมได้พร้อมกันทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี และสถานีโทรทัศน์ ที เอ็น เอ็น สอง ตลอดจนทางเพจ Facebook ศิริราช พี อาร์ ที วี ห้า เอช ดี ออนไลน์ ที เอ็น เอ็น สอง True Vision เจ็ดแปดสี่ รวมทางช่องทาง YouTube และออนไลน์ ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคผ่านหมายเลข ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ สอง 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 จำนวน หกสิบ คู่สาย ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับคณะนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ที่จะเดินทางไปแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ที่นครหางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีน วันนี้ที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ออกรับพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเจ้าหน้าที่กองอำนวยการนักกีฬาไทยผู้แทนสมาคมและผู้แทนนักกีฬาทีมชาติไทยรับโอวาทเพื่อเป็นสิริมงคลในโอกาสที่จะเดินทางไปร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนถึง แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นครหางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีน ใจความสำคัญว่าการแข่งขันกีฬาระดับมหกรรมเช่นนี้นับเป็นโอกาสดีที่ท่านทั้งหลายจะได้แสดงศักยภาพและความเชี่ยวชาญทางกีฬาซึ่งได้ฝึกฝนด้วยความวิริยะอุตสาหะมาโดยตลอดให้เป็นที่ประจักษ์แก่นานาอารยประเทศ เชื่อว่าทุกท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจดีที่จะทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มกำลังความสามารถจึงขอฝากให้ท่านทั้งหลายทำผลงานให้เต็มที่โดยใช้สติเป็นเครื่องกำกับและประคับประคองจิตใจให้มั่นคงเข้มแข็งใช้ปัญญาอันสุขุมรอบคอบพิจารณาคู่แข่งขันและวางกลยุทธ์อย่างแยบคายด้วยหัวใจของนักกีฬาที่แท้เพื่อร่วมกันสร้างเกียรติยศให้แก่ตนเองและประเทศชาติประดับไว้ในวงการกีฬาสืบไป ทั้งนี้คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยได้คัดเลือกตัวนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมชาติไทยเพื่อไปร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ประกอบด้วยนักกีฬาชายนักกีฬาหญิงและเจ้าหน้าที่ประจำทีมรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้า คนแข่งขันรวม สี่สิบ ชนิดกีฬา องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายภรากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จังหวัดสกลนคร มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก เข้ารับปริญญาบัตรรวม เก้าร้อยเก้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีดำเนินโครงการสำคัญ ภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น เช่น การพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับเศรษฐกิจฐานราก การยกระดับมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่น การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาเครือข่ายโรงเรียนขนาดเล็ก และการพัฒนาทักษะละมุนสำหรับนักศึกษาด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีพื้นที่ดำเนินโครงการครอบคลุมจังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ และยโสธร รวม แปดสิบเก้า ชุมชน สี่สิบเก้า โรงเรียน ช่วยพัฒนาและยกระดับขีดความสามารถของบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่เป้าหมาย เพื่อการพัฒนานักเรียนให้มีประสิทธิภาพต่อไป รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาพระราชทานไปวางที่หน้าหีบศพเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุเหยียบกับระเบิดที่จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายปรีชานวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพอาสาสมัครทหารพรานธนพัฒน์เหมณีเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิทักษ์พื้นที่กองร้อยทหารพราน สี่แปดศูนย์แปด ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุเหยียบกับระเบิดขณะออกปฏิบัติการลาดตระเวนพื้นที่ในเขตรับผิดชอบด้วยการเดินเท้าณบริเวณบ้านสากอหมู่ที่สี่ตำบลสากออำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่เจ็ดกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดบางนาราอำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาส ในโอกาสนี้พระบรมวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ